ถวายความเคารพครูบาอาจารย์ ก็
อืม
เจริญพรญาติโยมกันแล้วกันลวดลายที่พระอาจารย์ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำนี้เกิดขึ้นจากจิตวิญญาณที่ทุ่มเท
ครับ
ถวายเป็นพุทธบูชาเพราะฉะนั้น
อืม
ลวดลายที่ญาติโยมจะมาดูมาชมเนาะนอกจากเป็นลวดลายของล้านนาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ญาติโยมจะได้สัมผัสก็คือ ความอิ่มใจในบุญในกุศลถ้าเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในนี้เกิดจากความภาคเพียรของพระภิกษุรูปหนึ่งที่ถวายอกถวายตัวให้กับพระพุทธเจ้า
อืม ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็ทำออกมาด้วยจิตใจ
อื
นะความสวยงามมันจึงมีมากกว่าปกติ
ม อ๋อ
ปกติมันก็อาจจะสวยงามแต่ว่าความลึกซึ้งความละเอียดอ่อนอะไรต่างๆมันจะขาดไป เหมือนกับว่ามาดูสิ่งที่มันเป็นศิลปะที่มีจิตวิญญาณเนาะก็เจริญพร เรียนเชิญนะญาติโยมเข้ามาเยี่ยมมากราบพระอาจารย์ไม่ใช่มีเฉพาะเรื่องเดียว เรื่องสิ่งแวดล้อมญาติโยมมาที่นี่ก็จะได้เห็นต้นไม้เห็นอะไร ที่สดชื่นเจริญพร
กราบขอบคุณครับวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับได้พา ท่านแฟนรายการมายังพื้นที่ที่เป็นสิริมงคลเป็นพื้นที่ที่ท่านได้เกิดความรำลึกถึงองค์พระศาสดาของ ศาสนาพระพุทธศาสนาคือองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าและมีตัวแทนของ พระพุทธศาสนาก็คือท่านพระอาจารย์สงวนสุปภาโรแล้วก็ท่านมหาสมชาติชาตปัญโยแล้วมีพระผู้ประสานงานนี้คือพระอุกิจอธิจิตโตด้วยเพราะฉะนั้นแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางสามารถเดินทางเข้ามากราบนมัสการพระธาตุม่อนเวียงได้ที่บ้านทุ่งโป่งตำบลเมืองปานอำเภอเมืองปานจังหวัดนครลำปางครับห่างจากพื้นที่ตัวเมืองมาประมาณ60 กิโลเมตรโดยประมาณเท่านั้นเองครับวันนี้แฟนรายการโฟกัสที่ลำปางขอได้รับเกียรติ ที่ ติดตามรายการแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้เกล้ากับผมเองต้องขอกราบขอบคุณท่านพระอาจารย์ทั้งสองท่านคือท่านพระอาจารย์สงวนสุภภาโสแล้วก็ท่านมหา สมชาติชาตปัญโยเป็นอย่างสูงครับ
เจริญพร
ครับแล้วก็ ครับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางครับขณะนี้ เราพาท่านมายังที่โล่ง ต่อหน้าพระธาตุม่อนเวียงครับถือว่าเป็นพระธาตุที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีความวิจิตรศิลป์วิจิตรพิสดารยิ่งนักที่ท่านพระอาจารย์สงวนสุภภาโสเนี่ยท่านได้ไป เดินจาริกหรือไปขอความรู้จากแต่ละพระธาตุได้ดึงเอาภาพสัญลักษณ์ของแต่ละพระธาตุแต่ละจังหวัดที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วมารวมกันไว้ที่วัดพระธาตุม่อนเวียงแห่งนี้จากการพูดคุยได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์สงวนเมื่อสักครู่ว่า ใต้ฐานรากของพระธาตุม่อนเวียงตรงนี้เป็นลักษณะความเป็นถ้ำอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ในปี 2477 เนี่ยก็มี อุบาสกอุบาสิกาหรือผู้นำทางชุมชน ผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ยได้เล่ากันมาตลอดมาว่าได้เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้อัญเชิญเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นแก้วแหวนเงินทอง หรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหละเอามารวมกันที่นี่ จนมีการนับถือกันไปอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวครับ แล้วมีประเพณีเป็นประจำทุกปีมีสรงน้ำพระธาตุนะครับ ประมาณเดือน8 เป็งของทางเหนือของเรา หรือตรงข้ามตรงกับวันวิสาขบูชาของพี่น้องประชาชนชาวไทยเรานะครับ ครับสำหรับแฟนรายการที่ได้เห็นด้วยความสง่างามโดยความวิจิตรศิลป์แล้วก็คงจะเกิดความปลื้มปิติ เกิดความอยากจะเข้ามากราบสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง และเป็นสิริมงคลกับครอบครัวของท่านก็สามารถเดินทางมาได้ที่บ้านทุ่งโป่งตำบลเมืองปานอำเภอเมืองปานจังหวัดนครลำปางจะมีพระภิกษุจำนวน2รูปคอยให้การต้อนรับหรือสามารถอธิบายหรือได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ท่านจะมาถวายเป็นสังฆทานหรือเป็นภัตตาหารอะไรก็แล้วแต่ครับสามารถเดินทางมาได้ที่ วัดทุ่งโป่งตำบลเมืองปานอำเภอเมืองปานจังหวัดนครลำปางครับวันนี้ คลิปพิเศษวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ทั้งสองท่านแล้วก็ได้รับการสนับสนุน ขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนในการจัดสารคดีในการบันทึกในการส่งเสริมพระพุทธศาสนาในวันนี้ด้วยครับคือคณะผู้บริหารของบริษัทร้านไทยทอย เพิ่นพีเพิลเอครับสามารถที่จะซื้อหาสินค้าของร้านไทยทอยได้ทุกวันเวลาครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ